สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราไปกินหม้อไฟเนื้อตุ๋นเจริญนครกันค่ะ มากันสองคนนะ วันนี้สั่งไซส์กลางราคา 200 บาท มาเป็นหม้อแบบนี้เลย ในหม้อที่ให้มาผักไม่สะใจนะ ก็เลยต้องสั่งผักบุ้งเพิ่ม ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ฉ่ำๆ ผักฉ่ำๆ เนื้อฉ่ำๆ มีเอ็น เออ สั่งเอ็นด้วยลืม มีเนื้อสด อ่ะ อันนี้ลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นเนื้อธรรมดานะ ส่วนอันนี้ของดีของเด็ดของแร ลูกชิ้นเนื้อแบบเอ็น ต่อไปเนื้อลาย อันนี้ก็ห้ามพลาด กรุบกรุบกรึบกรึบ และที่ขาดไม่ได้เลย กากเจียว กากเจียวเท่านั้น เอามาปรุงน้ำจิ้มกันนะ ก็ปรุงน้ำจิ้มตามใจนะ น้ำส้ม พริก น้ำตาล น้ำปลา อันนี้เต้าหู้ยี้ขอเขามา ใส่ลงไปด้วยอีกนิดนึง อ่ะ น่ากินที่สุด กากหมูค่ะ หันมาอีกทีเหลือเท่านี้ เหมาเลยละกัน ไปทานข้าวกันทุกคน ก็จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มวนไปนะ ช่วงนี้อ่ะ ร้านเขาเพิ่งเปิด เพราะว่าเขาอ่ะปรับปรุงร้านใหม่ ติดแอร์เพิ่ม ทาสีใหม่ เปลี่ยนโต๊ะ เปลี่ยนเก้าอี้นะ แล้วก็เขามีทำคาเฟ่เพิ่ม นี่ไง กาแฟอเมริกาโน่เย็น ดีเลย ลองสั่งนะทุกคน ดีเลย อ่ะ หมดเกลี้ยง ไม่มีอะไรเหลือจ้า แถมสั่งกลับบ้านอีกต่างหาก สองถุงนะ แล้วก็สั่งลูกชิ้นลวกเพิ่มด้วย ค่าเสียหายในวันนี้ 500 บาทจ้า รวมทุกอย่างทั้งกลับบ้าน เนื้อตุ๋นเขาจะปิด 5 โมงเย็นนะ แต่ถ้าเกิดว่ามาทานแหนมเนืองเนี่ย เขาก็จะเปิดถึง 2 ทุ่มนะ มีพวกผัดกะเพรา พวกอะไรอย่างเงี้ยไว้รองรับนักท่องเที่ยวแหละ ในส่วนของหน้าร้านเดินออกมาก็จะเจอขายขนมกรุบกรุบกริบกริบ ซื้อกลับบ้านหรือจะทานที่ร้านก็ตามสะดวก มีลูกชิ้นปิ้งด้วย แล้วก็นี่โซนใหม่ของเขานะ ก็คือเป็นแบบชงกาแฟขายกาแฟ อันนี้หน้าร้าน มากินกันนะทุกคน อร่อยเหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ